แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะคะโดยทางด้านของรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบให้กับผู้ที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงพระราชทานมามอบให้แก่ราษฎรที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยในเรื่องของพายุโนรูค่ะสำหรับพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพและอำเภอวิเชียรบุรีจำนวน 2,939 ชุดด้วยกัน โดยมีทางด้านของนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยและเมตตาต่อพสกนิกรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์พระราชทานถุงยังชีพมามอบให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ จำนวน 2,939 ชุด โดยภายหลังจากมอบถุงพระราชทาน นายวัลลภยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นำถุงยางชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้พิการ ผู้ป่วย ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จำนวน 3 ราย ประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของการมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะไปดูในเรื่องของพื้นที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั้นมีพื้นที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยจำนวน 16 ตำบล 121 หมู่บ้าน8 ชุมชนด้วยกันค่ะแล้วก็มีราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 930 ครอบครัวในส่วนของอำเภอศรีเทพนะคะจะมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 7 ตำบลราษฎรได้รับความเสียหาย 644 ครอบครัวและในส่วนของอำเภอวิเชียรบุรีค่ะมีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน 14 ตำบลราษฎรได้รับความเสียหาย 1,365 ครอบครัวด้วยกันซึ่งก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์เองนะคะก็ได้ร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบกับปัญหาอุทกภัยในเบื้องต้นและปัจจุบันนี้ค่ะพื้นที่หลายพื้นที่นั้นส่วนใหญ่สถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วการลงพื้นที่แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการนำถุงพระราชทานไปมอบให้ในส่วนของที่ว่าการอำเภอหรือว่าการลงพื้นที่ก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สร้างขวัญสร้างกำลังใจ
ไป
แล้วก็เป็นการดูแลเยียวยาเขาอย่างที่คุณอันดาบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคทุกชิ้นแล้วก็ทุกทานน้ำใจที่เกิดขึ้นส่งถึงมือเขาเรียกว่าส่งถึงมือรับจากใจ
ใช่ค่ะ ผู้ประสบภัยทุกท่านใช่ค่ะ
ใช่
เรียกได้ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะต้องรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้รับทั้งกำลังใจแล้วก็กำลังทรัพย์รวมไปถึงของกินต่างๆทั้งน้ำไข่แล้วก็ข้าวสารซึ่งสำคัญมากๆแล้วก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมากเลยค่ะ
ค่ะ มีหลากหลายเลย ใช่ค่ะ